เรากลับมาอยู่ใน map ดึงดาบ Simulator นะฮะ แต่ผมว่าจริงๆ น่าจะเปลี่ยนชื่อ map นะ map ดึง game pass Simulator นะฮะ game pass เขาเยอะมากแบบนี้ map ดึง game pass Simulator นะครับ จริงๆ ตอนแรกที่เล่นที่ผมติดเนี่ยเพราะว่า ยู จี ซี นะ แต่ตอนนี้เรื่อง ยู จี ซี ผมลืมไปเลย ตั้งแต่ฮาโลวีนมา คือมันเล่นยากแล้วก็ game pass เยอะมากนะฮะ มัน Pay to win แบบชัดเจนมากๆ เกมอื่นก็ Pay to win แหละ แต่อันนี้มันค่อนข้างชัดว่าต้องซื้อ game pass ถึงจะเล่นง่ายขึ้นอ่ะวันนี้มามีอัปเดต สอง ครั้งมานะครับ รวบยอดเลยแล้วกัน เรามาดูว่าอัปเดตครั้งนี้มีอะไรบ้างนะฮะ อ่ะที่แน่นอนคือฮาโลวีนไม่อยู่แล้วไปแล้วนะครับอ่า Membership อะไรอีกอ่ะ เป็นระบบที่จะให้รางวัล เฮ้ยผมเห็นหลาย map แล้วนะระบบนี้ คือเป็น Subscribe คือเป็นการที่เราเหมือนจะเป็นการตัด Robux แบบอัตโนมัติอะเดือนต่อเดือนนะฮะ สมัครสมาชิกอะไรอย่างนี้ มี โอ พี Click นะฮะ มีโบนัสคูณสอง Strength แล้วก็มี โอ พี Mega ที วี Pet เป็น Mythic อ่า แล้วก็ระบบ craft ใหม่ฮะ เป็น tier ใหม่ เป็นระดับของ tier ของสัตว์เลี้ยงที่เพิ่มเข้ามาฮะ Emerald Game Pass นั่นไง <laughs> มาทุกอัปเดต Balance Zone หก อันนี้เป็นอัปเดตครั้งที่แล้วฮะ เป็นโซนใหม่ อ๋อ มันอยู่ใน Membership เป็น โอ พี Click อันใหม่ โอ พี Click ก็คือก็คืออ่าอยู่ตรงไหนนะ มันเป็นตัวคลิก ช่วยเสริมในการคลิกอ่ะ มันต้องดูที่โซน ตอนนี้เราใส่อันนี้อยู่ หมื่นสองพันอ๋อ อันนี้ใช่ไหมอู้แสนห้าอ่า มี โอ พี เพชรนะครับ คูณเท่าไหร่ก็ไม่รู้อามา หกร้อยสี่สิบเก้า Robux ยกเลิกได้ไหม ผมว่ามันน่าจะตัด auto อ่ะ ไม่แน่ใจต้องไปดูในในหน้าเว็บนะฮะว่าเป็นการตัดแบบ subscription หรืออะไรยังไง เดี๋ยวค่อยไปยกเลิก สามสิบ วัน membership นะครับ ตอนนี้พลังดาบของเรานะฮะ สามจุดหก เอส เอ็กซ์ นะครับ ต่อ หนึ่ง คลิก มีอีเวนต์คูณ สี่ อยู่นะฮะ ข้างบนอันนี้คือ strength ที่มีอยู่ตอนนี้ หกสิบสี่ เอส พี นะครับ แล้วก็มี win อยู่ สี่ร้อยยี่สิบหก เอส เอ็กซ์ ส่วน Rebirth เนี่ยน่าจะไม่มีอะไรแล้ว อ่า Rebirth ไม่มีนะฮะ เต็มแล้ว มีแค่เลเวลที่เพิ่มมาใหม่ครั้งที่แล้ว ตอนนี้ผมเลเวล ยี่สิบสอง นะครับ บวก เจ็ดร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลเวลมันก็เก็บยากเหมือนกันนะ จาก สามจุดหก เอส เอ็กซ์ นะฮะ เปลี่ยนคลิกใหม่เป็น หนึ่งแสนห้าหมื่น กลายมาเป็น โอ้โห สี่สิบห้าจุดเจ็ด เอส เอ็กซ์ โอ้โห นี่ยังไม่ได้ boost อะไรเลยนะ มันคนละเรื่องเลย อ่ะ ดูต่อดูต่อ Game Pass มีอะไรอีก อันนี้ตัวเก่าใช่ไหม <laughs> คูณสอง Emerald คูณสาม Emerald จำได้ไหมฮะครั้งที่แล้วคูณสอง Shiny คูณสาม Shiny มันต้องมีการันตี มันนี่ไง เพราะว่ามัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือข้ามไปโหแต่ราคามันคนละเรื่องเลยอะร้อยกว่า สองร้อย อันนี้มา สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เพื่อวิทยาศาสตร์ ทุกคนสามารถรู้ได้นะฮะ ไม่ต้องมาทดลองเองนะครับ มาดูว่าเราเติมแบบเต็มๆแล้วมันจะเป็นยังไงฮะ สอง พันสองร้อย มันก็เป็นการลดจำนวน Robux ที่ผมมีอยู่นะฮะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Emerald มา หมดหรือยัง เนี่ย เต็มเลย game pass สัตว์เลี้ยง เออ สัตว์เลี้ยงใช่ ครั้งที่แล้วผมมาดูแล้วตอนที่อัปเดตมาแต่ว่าไม่ได้ทำคลิปนะฮะ สัตว์เลี้ยงตัวนี้เนี่ยคูณ หนึ่งแสนแปดหมื่น นะครับ ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน Robux จำได้ไหมฮะ เราเคยซื้อไปตัวหนึ่งตอนนู้นเลยแรกๆ มันคูณเท่าไหร่นะ คูณ สองหมื่น หรือว่า สองหมื่น หรือ สี่หมื่น ผมจำไม่ได้ แต่พอผมกลับมาดูเนี่ย สัตว์เลี้ยงมันพลังมันเพิ่มขึ้น ตัวนี้ เนี่ย อัลต้าดูมินัส หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน เจ้าคาปิบาร่าก็เหมือนกัน หกหมื่น นะฮะ คาปิบาร่า คือพลังมันเพิ่มขึ้นจากเดิมผมไม่แน่ใจว่าเขา buff หรือว่าเป็นเพราะว่าเราซื้อ game pass ที่มันเพิ่มพลังอะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้แสนแปดเนี่ย ผมว่าไม่คุ้ม เพราะว่าเรามีแสนสามอยู่แล้ว ไปเปิดตู้ดีกว่า เพราะว่าเราซื้อ game pass Emerald มา เปิดจากตู้อาจจะพอใช้งานได้พอๆกันนะฮะ เดี๋ยวค่อยลองดู นี่คือทีวีใช่ไหมเมื่อกี้ Mega ทีวี สี่พันห้าร้อย <laughs> อ่ะ ส่วนที่เหลือก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะฮะ เราก็ boost ไป แล้วก็มาลุยด่านกันดูว่าจะเป็นยังไง ขอเวลาซื้อ boost แป๊บหนึ่ง มันเยอะมาก ล่างซ้ายล่างขวาเพียบเลยฮะ boost ทั้งหมด ตอนนี้หนึ่งคลิก หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เอส เอ็กซ์ บอสเท่าไหร่นะตรงนี้ ทำไมเกม lag รู้สึกเหมือนเกม lag เขาต้องการ แปดร้อย เอส พี ผมมีแค่ หกสิบแปด สู้ได้ไหม ลองดูสิ auto click ไปก่อน สู้ได้ไหม สู้ได้ไหม ไม่ได้ครับ อื้อหือ เดี๋ยวนะ สักร้อยหนึ่งจะได้ไหม โอ้ แต่มันฟาร์มเร็วขึ้นเยอะเลยครับ <laughs> ระบบ Membership ฟาร์มเร็วขึ้นเยอะ ยู จี ซี ยู จี ซี มีอะไรที่ยังไม่ได้เก็บบ้าง Special อันนี้ยังไม่ได้ อันนี้ก็ยังไม่ได้ ฮาโลวีนไปแล้ว มีอันนี้ อืม อ๋อ ลืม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  สัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงโซนนี้ เรามี win อยู่ สี่ร้อยยี่สิบหก เอส เอ็กซ์ นะฮะ ตู้สูงสุด มันมีระดับใหม่คือ Emerald เมื่อกี้ อ่ะฮะ มันต้องเป็น Emerald สูงกว่า Shiny ทำไมกิ้งนาน Emerald Legendary ตัวเดิมตัวเดิม พลังเท่าไหร่ คูณหมื่นแปด โอ้โห ใช้ได้อยู่นะ เออ สัตว์เลี้ยงเขา buff จริงด้วยฮะ อันนี้คือตัวฮาโลวีน ตอนที่เราได้มาเนี่ยคือหมื่นหนึ่ง แต่กลายมาเป็นสองหมื่นห้า อ่ะ ร้อยกว่า เอส พี แล้ว สู้ได้ยัง บอส เฮ้ยเฮ้ย ได้แล้ว ได้แล้ว ร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งสู้ได้แล้ว นี่ รอมานาน drop จิ๊กซอว์ฮะ Legendary เกม lag ครับ แต่ผมออกไม่ได้นะ boost เซิร์ฟไปแล้ว Mythic Golden Cool Kitten นะครับ Mythic เมื่อกี้ ครับมา อู้ สองหมื่นสอง เก่งกว่าตัวจากตู้อีก ไม่ต้องฟาร์ม win เลย อย่างนั้นฟาร์ม strength ก่อนแป๊บหนึ่ง จะได้สู้ง่ายขึ้นแล้วก็ฟาร์ม mythic สัก สี่ห้า ตัวนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวไปโซนต่อไป ครับครับครับ mythic mythic ครับมาเลย อ่ะฮะ เพียบ แล้วก็ใส่ตัวที่ดีที่สุดมา ตัวล่าสุด อือฮึ สองร้อยสิบเก้า เอส เอ็กซ์ ก็ยังดี เอาละไปโซนต่อไป โซนต่อไปคือโลกใต้น้ำ อ๋อ อันนี้ก็เพิ่มด้วย คือมันเหมือนจะเป็น อ่า วี ไอ พี ของแต่ละโซนที่เราซื้อไว้ ใส่ได้เลยเหรอ ไม่ต้องรอปลดล็อกอันนี้ มาตรงนี้เลยครับ <laughs> ตรงดิ่งมาตรงนี้เลย เจ็ดร้อยแปดสิบสอง เอส เอ็กซ์ อันนี้คือดาบของโซนที่แล้วนะฮะ มาฝึกในโซนนี้ อ่า อันนี้คือยังไม่มาใช่ไหม ส่วนตู้สัตว์เลี้ยงนะฮะ ใช้หน่วย เอส พี สูงสุด เจ็ดร้อยห้าสิบ เอส พี ก็ใกล้แล้วนะ อีกนิดนึง มาดึงดาบอันแรก ตรงนี้ Popsicle ไอติม โอ้โห ข้ามหน่วยไปเลยอ่ะ คือหน่วยใหม่หมดเลยฮะ แล้วก็อันนี้ข้ามไปอีกหน่วยหนึ่ง หน่วย N คือไม่มี game pass ไม่ได้ boost ไม่ได้อะไรเนี่ย ถ้าเกิดเล่นตั้งแต่แรกๆ จะถึงไม่โซนนี้ป่านนี้ เล่นทุกวันทั้งวันยังไงก็ไม่ถึงอ่ะตรงเนี้ย มันยากเกิน โอ้โห ดึงได้ไหม ดึงได้ไหม ดูสิ เฮ้ย ดึงได้ ดึงได้ เออ โอเค ได้ไอติมมา พลังคลิกเท่าไหร่ หนึ่ง เอส พี ดึงได้ไหม โอ้โห ดึงไม่ได้ แต่เกือบ แต่เกือบ เหมือนเกือบจะดึงได้ เจ็ดจุดห้า โอ บอส โอ้ ฉลาม เมกาโลดอน ซี เอ็น <laughs> อ่ะ เดี๋ยวดึงอันนี้ แล้วก็ฟาร์มวิน แล้วมาเปิดสัตว์เลี้ยงดูว่าสัตว์เลี้ยงพลังเท่าไหร่นะครับ ตู้สูงสุด ดาบเริ่มทำง่ายขึ้นอ่ะ แรกๆดาบสวยนะ หลังๆเป็นอะไรก็ไม่รู้ อืม ดึงมาเรียบร้อย ได้วินมายังไม่ถึงครับ แต่พลังการคลิก โอ้โห เพิ่มมานิดเดียว หนึ่งจุดหนึ่ง เอส พี เออ Legendary เท่าไหร่ Legendary ห้าหมื่นแปดพัน เทียบกับ Epic เมื่อกี้ ห้าหมื่นสองพัน โอ้ต่างกันนิดเดียวเอง ส่วน Common Uncommon โอ้ ได้หมดฮะ ใช้ได้หมด สี่หมื่นเก้าพัน สี่หมื่นเก้าพัน ห้าหมื่นหนึ่งพัน อ่าเปิดมา เปิดมา ต่างกันไม่เยอะ โอเค ใส่ตัวที่ดีที่สุดมาตอนนี้ หนึ่งจุดสอง เอส พี นะครับ เปลี่ยนสัตว์เลี้ยงทั้งทีม ปึ๊บ หมดไหม ไม่หมด ยังมีตรงนี้อยู่ เดี๋ยวฟาร์มอีก ตอนนี้ได้มา สองจุดหนึ่ง เอส พี เร็วขึ้นมาเท่าตัวหนึ่ง อืม Legendary สองตัว Mythic ไม่ออกเลยแฮะ ครบทุกตัวแล้ว อ่า ตอนนี้ สองจุดห้า เอส พี <laughs> แล้วก็ดูนะฮะ ขึ้นทีละนิดทีละนิด น่าจะดึงได้แล้ว ดึงได้แล้ว โอเค เออ เรียบร้อย สองจุดหก เอส พี นะครับ <laughs> ขยับมานิดเดียว อุตส่าห์ดึงได้ แต่ได้วินเยอะอยู่ แต่วินก็ไม่ได้ช่วยอะไรแล้วนะตอนนี้เพราะว่าสัตว์เลี้ยงก็เป็นตู้สูงสุดทั้งหมดแล้วนะฮะ อ่ะดึงมาได้สามอันนะฮะเหลือสองอันนี้แล้วก็บอส ซึ่งอาจจะต้องฟาร์มสักครึ่งวันน่าจะได้นะผมว่า ครึ่งวันน่าจะสู้ได้อยู่ แต่มันก็เสียเวลานะฮะ นี่คือสมัคร Game Pass ทุกอย่างระบบสมัครสมาชิกนะครับ แล้วก็ boost หมดแล้วด้วยได้ประมาณนี้นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ